สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ เอาสิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเกลือสินเธาว์ เป็น วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ บางคนอาจจะบ่เคยเห็นว่าเขาเฮ็ดกันแบบใด ขั้นตอนแรกนะครับก็ อ่ากวาดดิน ดินพวกนี้สิมีความเข้มนะครับกอดกวาดกองไว้ ตากแดดไว้จนฮอดตอนแลง พอตกตอนแลงนะครับ เฮาสิเอาดินพวกนี้ครับ ที่ผ่านการตากแดดไว้เนี่ยครับ มาขึ้นห้าง ทั้งบ้านเฮาเอิ้นว่าห้างครับนี่แบบนี้ครับ ขึ้นห้าง ในห้างเฮาก็สิห้องด้วย แกบนะครับ ไว้กองนะครับ นี่แหละครับ เอาแกบมาใส่ แล้วก็เอา ดินที่เฮาตากแดดไว้นั่นมาทับ เสร็จแล้วเฮาก็อัดให้แน่น เอาน้ำเติมลงไปนะครับ แช่ไว้พักไว้ หนึ่งคืนครับ หนึ่งคืน พอตกตอนเช้ามาเฮาก็มาทำการเปิดก๊อก <laughs> ก๊อกนะครับข้างล่างนี่ กรองเอาน้ำ น้ำพวกนี้สิมีความเข้มนะครับ เฮาเอาน้ำพวกนี้แหละครับ ไปต้ม นะครับน้ำที่เฮา กรองผ่านการกรองนะครับ บ่สกปรกนะครับเพราะว่าเฮากรองแล้วแล้วหลังจากนั้นเฮาก็จะเอาไปต้มเทื่อนึงนะครับ เอาขึ้นห้างไว้แนวนี้ครับ จะมีหลายห้างอยู่เด้อ นะครับ กรอง น้ำพวกนี้สิมีความเข้มจากธรรมชาตินะครับเพราะว่าดินพวกนี้ เป็นดินที่มีความเข้มอยู่แล้ว นะครับ กรอง เสร็จแล้วเฮาก็สินำน้ำนี่แหละครับ น้ำตัวนี้ที่อยู่ในถังนี่ครับ ที่มีความเข้ม หลังจากนั้นเฮาสินำน้ำพวกนี้ น้ำที่ผ่านการกรองนี่ เอามาต้ม นะครับ เอาเบิ่งวิธีการต้มครับ นี่นะครับ เฮาจะมาต้ม ต้มไปเรื่อยๆนะครับ น้ำที่เฮากรองเนี่ยเฮาเอามาพักไว้อีกทีนึงนะครับพักไว้ในโอ่ง ทิ้งไว้ หลังจากนั้นเฮาก็มา ตักเอาไปต้ม ต้มจนกว่า สิแห้ง กลายเป็นเกลือ บ่แม่นง่ายๆนะครับกว่าสิเป็นเกลือกระท่อหนึ่ง นะครับนี่นะครับเอามาต้ม ต้มไปจนน้ำมันแห้งมันก็สิกลายเป็นเกลือ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเก็บใส่กระท่อ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับสิมาเบิ่งวิธีการ ขั้นตอนที่มันกลายเป็นเกลือล่ะเฮาสิมาแพ็คใส่กระท่อนำไปจำหน่ายหรือไปแจกจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเฮา สำหรับ อี พี นี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เฮามาต่อกัน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ